ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของ ปู่ศูนย์เจ็ดตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็ หลุดเนาะครับเนาะเลขลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่เก้ากันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก เจ็ดแปดเจ็ด สามสามเก้า ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่เก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดสี่กับหกเน้นที่สี่ สี่กับบ่มาหกกับบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับรุดก็คือรุดไปพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ปูให้มากกะชี เจ็ดหางแปดหาง นะพี่น้อง ครับ บ่หลาย รุดมาอีกหางหนึ่ง <laughs> แปดกับเก้า ครับ เอาคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ มือนี้บรรยากาศได้อพี่น้องเด้อแดด ฝนนี่ตกป้อง วันพุธ ครับ ครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ เอาใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด ครับเดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์ได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูด แปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้าเน้นที่แปดนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ แปดห้า แปดหก แปดศูนย์ แปดสี่นะครับ ลักเก้าพี่น้อง เก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าสี่ ครับท่านี้พี่น้อง ติดแปดพี่น้องผู้เพิ่นเน้นให้ที่แปดเนาะครับเนาะติดแปดก็มีแปดห้าแปดหกแปดศูนย์แปดสี่ นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมพี่น้องตัวบนเน้นเฮามักเฮากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะเก้าห้าเก้าหกเก้าศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่สี่เก้าอย่าว่ามางวดนี้เด้อเนาะพี่น้อง <laughs> ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาสิบเอ็ดกยหกเจ็ดบนล่างแปดกับเก้าเน้นที่แปด แปดห้าแปดหกแปดศูนย์แปดสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าศูนย์เก้าสี่ ปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้องครับชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับพี่น้อง ครับที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม